สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชม อุกกาบาตหรือ meteorite นะครับ ในกลุ่ม Museum Meteorite หรือพิพิธภัณฑ์อุกกาบาตนั่นเองนะครับ นี่คืออุกกาบาต Six Hole Alloy นะครับ เป็นอุกกาบาตเหล็ก เหล็ก ขีดขีด AB นะครับ เพื่อนๆดูดีๆนะครับ อุกกาบาตชนิดนี้จะเป็นอุกกาบาตที่ผิวเขาจะดำเหมือนกับน้ำมันที่เคลือบกับพื้นของอู่ซ่อมรถนะครับ นี่เพื่อนๆ อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพแล้วขยายดูเองได้เลยครับ เพื่อนๆเห็นไหม ลักษณะเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย ครบ 3 วิแล้วผมจะเลื่อนนะครับ เห็นไหมครับ อุกกาบาตเหล็กเขาจะเป็นแบบนี้เลย นี่ครับชัดเจน แคปภาพขยาย ครบ 3 วิแล้วผมจะเลื่อนนะครับ นี่ แคปภาพขยายครับ แคปภาพแล้วขยายได้เลย แคปภาพครับ ขยายดูได้เลย ผิวเขาเนี่ยจะเหมือนกับพื้นผิวของอู่ซ่อมรถนะครับ แล้วมันจะมีริ้วเป็นเส้น นี่ครับ แคปภาพขยายดูเองได้เลยครับ แน่ เห็นไหมครับ ดูริ้วครับ จะเป็นเส้นเลยเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ ริ้วของการเผาไหม้นะครับ รอยพับรอยยับนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ